สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องเอง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่รักและเคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้มาให้กำลังใจน้องอิงมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้คือบรรยากาศหน้าห้องขายตั๋วครับ ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็มารอแล้วครับพี่น้องนะ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยให้เขาไปครับผม อ๋ออยู่หน้าบัตรนี่แหละครับอ่า มื้อนี้เล่นอยู่ที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับอ่า ตัวนี้คือ ตัวนี้ เจ้าหน้าที่ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อม ยังไม่ได้ให้ปล่อยตัวเข้าไปครับตอนนี้ เอฟ ซี ก็มาล่อลายแล้วพี่น้องนี่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี น้องอิง ครับบางคนก็เอากระเป๋ามานำ
หัวใจไอ้ไอ้ใจไกลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใหญ่ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายวันไปฝากหัวใจบุญพ่อหัวใจที่วันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งอาหารเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ไทยบอกพอกันไปให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางแฟนทางไลน์พอหาทุกวันแต่น้องนั้นยังปัจจัยหอดมือได้มาเงียบหายไม่รู้ว่าอายนั้นเป็น อย่าง น้องตั้งตารอและพอมือออกพรรษาอย่างอ จังว่ามาตัวให้ทาอยู่น้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าบ่มาจอยก็โพธิสัตว์ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไฟแสนเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอ้ายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่น้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าบ่มาจอยก็โพธิสัตว์ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ๊คตาหน้าแสงไฟแสงเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่ โขง ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษา
ออกภาษาน้ำตาเฮีย
โอ้ย
แม่นบ่
ลนกันลนแน่นอน
กระเป๋าสีดำไง
มา
ถามหาผู้ใดล่ะบาดนี้แม่
ใครล่ะ
เออก็บอกกระเป๋าสีดำ
เอาพี่น้องเข้าเข้ามาทางในเดี๋ยวตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
เจ้าสิให้ฟังทางใดเหรอ
เอาให้ย่าบอกให้ย่าบอก
เออ
อ่าเอา
เอาตัวไปผู้อ่ะ
เอา
อุ้งอิงอะไร
เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆนะผมเชื่อที่ตัวเข้ามาเดินทางไปเลยกันได้เลยนะครับผมตอนนี้อูอีกออกแล้ว
ไปแล้ว
คือบอกไปนะครับแต่ว่า
เอาอาจารย์ลงหันไปล่ะ
ลงแล้วเพิ่นไปกินข้าว
โอ้ยเล่นเพลงนี้ได้บาทเนี่ยเอากีตาร์ก็ได้เอามือกลอง
ไปเพิ่นไปกินข้าวก่อน